สวัสดีครับ พบกับเอ็มสายบุญนะครับ วันนี้มาแนะนำพระอีกหนึ่งรุ่นของหลวงพ่อพัฒน์บุญญกาโมครับ รุ่นอะไรครับรุ่นอะไรเนี่ย รวยมหาโชคครับ รวยมหาโชคครับ รวยมหาโชคหลวงพ่อพัฒน์บุญญกาโมมาดูใบรายการกันเลยครับ มาดูใบรายการกันหน่อยโฟกัสไหมครับ มาดูใบรายการกันนะครับ หลักๆก็ รวยมหาโชคนะครับนี่หลวงพ่อพัฒน์บุญญากาโมเป็นพิมพ์ครึ่งองค์นะครับเหรียญรูปไข่นะครับ นี่ครับรายการจองก็จะมีพวกเนื้อเงินเนื้อทองคำด้วยนะครับแล้วก็มีชุด แจกในพิธีต่างๆและส่วนราคาจองลุ้นเนื้อเนี่ยรายการลุ้นเนื้อครับดูครับรายการลุ้นเนื้อนะครับรายการลุ้นเนื้อจัดสร้างที่แปดสิบแปดลังนะครับแปดสิบแปดลังนี่นะครับแปดสิบแปดลัง แปดสิบแปดลัง ราคาจองอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะครับมามาดู รายการลุ้นเนื้อกันเลย รายการลุ้นเนื้อนะครับโอ้โหแปดสิบแปดลังเองนะ การันตีเนื้อเงินกี่เหรียญเนี่ยสามเหรียญนะครับ ก็จะมีเนื้อเงินรายการที่หนึ่งถึงรายการที่สามเนื้อนวะนะครับหุ้ยแต่นวะลงยาฟ้าหน้ากากทองทิพย์ปกติเห็นเนื้อนวะหน้ากากเงินนะครับ <laughs> เดี๋ยวจะสับสนนะดูให้ดีนะรุ่นนี้นวะหน้ากากทองทิพย์นะครับ แล้วก็จะมีเนื้ออัลปาก้านะครับลงยาแดงเนื้อ สองเค เนื้อกะไหลทอง ทองละคังนะครับทองแดงซาตินแล้วก็ กะไหลเงินแล้วก็ทองทิพย์ลงยาทองฝาบาทนะครับ นะครับรายการลุ้นก็อยู่ที่ สี่สิบเจ็ดรายการนะครับจำนวนการจะสร้างส่วนใหญ่ก็อยู่ประมาณหลักสองร้อยหกสิบสี่เหรียญกับสี่ร้อยสี่สิบ สี่ร้อยสี่สิบเหรียญนี่เป็น เนื้อกะไหลเงินลงยาแดงหน้ากากทองทิพย์จะสร้างเยอะสุดนะครับมาเดี๋ยวมาดูเหรียญจริงกันเลยครับ เหรียญจริงนี่แกะไปหนึ่งรุ่นแล้วนะครับเดี๋ยวแกะให้ดูอีกสักสององค์สามองค์ นะครับราคาจองสองร้อยห้าสิบบาทเดี๋ยวแกะเสร็จก็แบ่งปัน เอฟ ซี ได้นี่ครับ โอ้โหเหรียญคมชัดนะอันนี้เป็นเนื้อทองแดงซาตินทองโอ้โหตอกตอกชัดเจนครับนี่เป็นเนื้อทองแดงซาติน ตอกเลขสามสิบนะครับเขียนว่ารวยมหาโชคด้านหลังเป็นไก่สองตัวนะครับแล้วก็ยันยันประจำตัวของหลวงพ่อบุญญากาโมนี่เขียนว่าวัดทานทหารวงเล็บวัดถ้วยน่วงวัดห้วยด้วนอำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์ครับ ด้านหน้าก็เป็น หลวงพ่อพัดพิมพ์ครึ่งองค์ลงยาฟ้าคุยพื้นนะครับขอบก็ลงยาฟ้าเช่นเดียวกันนะครับมากล่องก็เป็นกล่องแบบนี้นะครับกล่องฝาใสนะครับฝาใส มาเดี๋ยวแกะอีกสักสองรุ่น รุ่นแรกครับ รุ่นแรก รายการรุ่นเนื้อจะเป็นอย่างนี้นะครับเขียนว่าศิลปะสยาม มาดูกันครับขอให้เป็นเนื้อเงินมั่ง <laughs> เอาโอ้โหพระอยู่ข้างในปกติพระอยู่ข้างนอกนะ โอ้โหเป็นเนื้อทองแดงซาตินลงยาม่วงครับนี่ครับ เป็นเนื้อทองแดงซาตินลงยาม่วงลงยาจีวรขอบม่วงครับ ความคมชัดโอเคเลยนะ นะครับมาโอ้โหเอาแล้วไงบอกแล้วคนจะรวยช่วยไม่ได้ครับได้หมายเลขหนึ่งเลย <laughs> ได้หมายเลขหนึ่งเลยเอาแล้วไงเอาแล้วไง มาต่ออีกหนึ่งอยู่อีกหนึ่งเหรียญครับได้ทองแดงซาตินสองเหรียญแล้วมาอีกหนึ่งเหรียญครับ อีกหนึ่งเหรียญ มาดูกันนะครับอีกหนึ่งเหรียญเป็น มา จะเนื้ออะไรครับ นวะนี่ก็หายากนะแต่นวะหน้ากากทองทิพย์มาจำให้ดีนะครับ นวะหน้ากากทองทิพย์ เฮ้ย ขาวจั่วเลยเอาแล้วไงเอาแล้วไงเอาแล้วไง <laughs> เอาแล้วไงเมื่อกี้ได้หมายเลขหนึ่งอันนี้เนื้ออะไร เนื้ออะไรวะ นี่ครับลงยาจีวรลงยา น้ำเงินนะครับเป็น เปียวเทียนนะครับนี่ ขอบดำนะครับ เนื้ออะไรเนี่ยอ้าวเรียบร้อยเลย เอาหมายเลขแปดแปดอีกว่าได้เอาแล้วไงคนจะรวยช่วยไม่ได้อุ้ย อุ้ยวันนี้จัดเว้ย หมายเลขแปดแปดเนื้อเงินครับเอาแล้วไงครับนี่ครับรวยมหาโชคผมเปิดได้เลขแปดแปดเนื้อเงิน <laughs> โอ้ยทำไมแบ่ง เอฟ ซี งานเลยเนื้อเงินครับหมายเลขแปดแปดครับเอาแล้วไงนี่ครับโอ้โหได้เนื้อเงินครับหมายเลขแปดแปดเปิดอีกหนึ่งแล้วกันเนาะเปิดอีกหนึ่งเปิดได้เนื้อเงินอีกนะเปิดอีกหนึ่ง <laughs> เปิดเป็นสามสี่รุ่นแล้วกันอ่ะเปิดอีกหนึ่งครับพอละนะครับรุ่นนี้ก็ลองเช่าหาบูชาดูสร้างน้อยแค่แปดสิบแปดลังนะครับแปดสิบแปดลังก็ แปดพันแปดร้อย องค์นะครับเนื้อเงินก็แปดแปดแปด แปดแปดแปดก็โอ้โหได้เนื้อทองทิพย์เลยครับ เป็นเนื้อทองทิพย์ลงยาจีวรพื้นแดงโอ้โหแต่ลงยาได้เนียนทุกเหรียญครับขอบแดงด้วย ได้หมายเลขตัวเดียวอีกแล้วหมายเลขสาม โอ้โหรุ่นนี้ไม่ต้องแบ่งใครแล้วมั้งเนี่ย โอ้โหตอกเลขโค้ดชัดเจนครับทองระฆังครับทองระฆังนั่นนี่ตอกคอระฆังทองระฆังก็ดีครับตอกเนื้อชัดเจนนะครับรุ่นนี้ใครจะเช่าหาบูชาก็ลองเช่าหาบูชาดูนะครับเดี๋ยวเอ็มสายบุญก็เดี๋ยวผมหาแบ่งมาให้อีกทีนะครับรุ่นนี้ก็ราคาจองที่สองร้อยบาทนะครับเอ้ยสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ โอ้โหจัดเต็มได้เนื้อเงินด้วยนะครับ อือหือ โอ้โหเนื้อเงินเลย นะครับอือหือ ก็ขอให้ทุกท่าน เฮงเฮงรวยรวยคาดแคล้วปลอดภัย มีโชคมีลาภ สวัสดีครับ นี่ก็สวยนะเดี๋ยวผมหาดูลงยาม่วงดีกว่า ลงยาม่วงอ๋อม่วงก็สวยเนาะ สีนี้ก็สวยดีนะครับนี่ โอ้โหเอออย่างนี้ดีกว่านะ นะครับเฮงๆรวยๆทุกคนทุกท่านครับสวัสดีครับ